เพื่อนการเกษตรเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นดอกแดงนะครับ เหมือนเจียไตก็เป็นตาเครื่องบิน เหมือนบริษัทอีส อะไรนะอีส เวสอะไรนี่แหละ ก็จะเป็นตาศรแดง อีสเวสซีดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะศรแดง เมล็ดเขาเป็นยังไงดูสิหอมแบ่ง หอมแบ่งมีเมล็ดด้วยเหรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เม็ดประมาณนี้ เห็นไหม Relax Lover สวัสดีครับ Relax Lover ช่องปลูกพืชเพื่อการพักผ่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาปลูกหอมแบ่งนะครับ ดูจากตรงนี้แล้วก็หมดอายุควรจะปลูกก่อนปี เดือนสี่ปีหกห้านะ ก็ เนื่องจากปลูกคราวที่แล้วปลูกได้ต้นหอมจากหัวหอมแดงจากเม็ดหอมแดงในครัวไปนะครับก็ขึ้นดีอยู่นะครับ แต่คราวนี้มันเป็นหอมแบ่งนะครับ อันนี้เป็นของบริษัทเพื่อนการเกษตรกรจำกัดนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่า มันต่างกันยังไงนะ ตัวนี้เป็นหอมแบ่งพันฟาแกรนเก้าหกหนึ่ง แต่ดูจาก ลำตัวมันมันน่าจะใหญ่นะ ไอ้ที่ปลูกหอมแดงก่อนหน้านี้มัน ใบมันจะ เล็กๆเหี่ยวๆไงไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกัน เห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแต่หอมแดงเนี่ย เนี่ย จากหัวหอมแดง ก็น่าจะปลูกได้หัวหอมแดงหรือเปล่า แต่นี่มันมีหอมแบ่ง แล้วมันมีเมล็ดด้วยมันไม่ใช่เป็นเม็ดแบบหอมแดงไง ก็เลยแปลกใจว่าเอ้ย อะไรมันมีเมล็ดด้วยเหรอแล้วมันเป็นยังไง ก็จะลองตัดดูเลย ก่อนอื่นก็ เขียนเหมือนเดิม เมื่อสักครู่นี้ลืมเขียนเอาใหม่นะ งานนี้ก็เขียนเยอะซะด้วยสิเพราะว่า ชื่อบริษัทเขา ยาว หอมแบ่ง เพื่อนการเกษตร เพื่อน เกษตรกร ก็เหมือนเดิม วันที่ปลูก เราก็จะมาดูกัน เม็ดผมยังไม่รู้เลยนะว่าเม็ดขนาดไหน ตัดเลย ไม่รู้เขาจะใส่ถุงซิปมาเปล่าเวลาตัดก็ต้องระวังกันนิดนึง อ๋อ เพื่อนการเกษตรเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นดอกแดงนะครับเหมือนเจียไตก็เป็นตาเครื่องบิน เหมือนบริษัทอีส อะไรนะอีส เวสอะไรนี่แหละก็จะเป็นตาสอนแดง อีสเวสซีดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสอนแดง เมล็ดเขาเป็นยังไงดูสิหอมแบ่งหอมแบ่งมีเมล็ดด้วยเหรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เม็ดประมาณนี้ เห็นไหม โอเค เม็ดเล็กอยู่นะประมาณสักสองมิลได้ อันนี้ก็จะมอง ง่ายหน่อย เดี๋ยวผมจะต้อง เจาะก่อน เดี๋ยวเจาะ ก่อนนะ ผมไม่รู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนนะแต่คิดว่า หกรูน่าจะได้อยู่นะ ก็เหมือนเดิมหกรูเจาะเข้าไป เนื่องจาก ถุงยี่ไอของไอขายดินยี่ห้อนี้มันก็ โอเคนะ มัน เหนียวดี เหมือนเดิม เจาะแล้วแหก ตัวเมล็ดผมคงจะใส่เยอะหน่อย และ แหกรูถุงเนี่ยก็น่าจะต้อง เอ่อให้มันทั่วๆนะ หรือว่าอาจจะต้องฉีกเลยก็ได้นะเพราะว่าบางทีถุง จากรูขนาดนี้ใช่ไหม มันก็ บีบฟีบลงอะไรประมาณนั้นนะเราก็เลยต้องฉีกให้มันออกมาเป็นกว้างแบบวงกลมนิดนึง ไม่งั้นรดน้ำก็จะรดลำบากนิดนึงเวลามันโตนะเหมือนกับผักที่ปลูกไป มันก็จะ ไปบังใบบางส่วน ฉีกได้ก็ฉีกนะ เอาจริงๆที่แรกผมว่าเอ๊ะ จะ เวลามันโต มันจะ โตขนาดไหน จะถ่ายต่อดีไหมด้วยนะสุดท้ายผมว่า ทำต่อ ผมดูว่า อย่างน้อยสุดมันก็ยังเป็น ประวัติอะไรที่แบบเราเก็บไว้ใน เก็บไว้ดูได้เก็บไว้ศึกษาเองอะไรก็ได้นะ เผื่อมีโอกาสเราก็ได้เรานอกจากเราไม่ได้มีบันทึกไม่ได้จด รายละเอียดการปลูกไว้ เป็นสมุดหรือว่าถ้าจดไว้แล้วมันก็จะหายอะไรประมาณนั้น ถ้าไว้ในนี้ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะไม่ได้หายแล้วเวลา เรากลับมาดู เผื่อเราจะจำอะไรเพิ่มเติมเอ่อจำอะไรเพิ่มเติมจากที่เราเคยปลูกแล้วเราก็ มาปรับปรุงเอานิดนึง อย่างปลูก ต้นเล็กต้นใหญ่อะไรยังไงแบบนี้แต่ละพันธุ์ก็คงจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันอีก ไหนอยู่ไหน ผมไปวางไว้ไหนแล้วเนี่ย ดูนิดอ๋ออยู่นี่ โอเคปลูกกันเลยเดี๋ยวผม เออลืมไปผมจะเปลี่ยนใหม่ก็คือจะใส่ ดินปลูกกล้าด้วยนะ ผสมเข้าไปด้วยนะ ก็จะผสมไปไม่มากนะผสมไปนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่า ลองดูอะถ้ามันดีก็ โตไวกว่าหรืออะไรกว่าก็เดี๋ยวจะบอกกันอีกทีนึงนะครับ แต่มันแต่มันน่าจะดีกว่าไหมผมว่าแร่ธาตุมันก็น่าจะ เหมาะกับพวกพืชพวกเม็ดอะไรพวกนี้มากกว่า ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ใส่พอให้มัน มีแร่ธาตุ อะไรประมาณนั้น โอเค ทีนี้ก็จะลงแล้ว หลุมหนึ่งก็คงจะใส่ประมาณสัก สี่ห้า เม็ดนะ คราวก่อนปลูกพืชต่างๆผมเคยใส่ประมาณสัก สองสาม เม็ดเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงที่จะไม่ ไม่โตดีนะ ก็จะใส่ประมาณ สี่ห้า เม็ด ก็จะไม่ได้ดูเม็ดที่ใส่หรอกนะก็จะประมาณ การสัมผัสด้วยนิ้วเอา มันก็จะมีน้อยบ้างเยอะบ้าง แต่ดูดูแล้วผมจะใส่เยอะอยู่ บางหลุมน่าจะเกินด้วย โดยเฉพาะหลุมนี้ เหลือเป็นเกือบสิบเมตรอะ เหลืออย่างละเม็ดก็ใส่ลอยๆไปก็แล้วกัน โอเคพอ ทีนี้ก็ใส่น้ำแล้วก็ไปวางแปลงเหมือนเดิม ใส่น้ำชุ่มหน่อย โอ้อยู่นู่น นี่นะ ก็จะใส่ชุ่มๆก็จะไว้แถวเดียวกับ หัวหอมแดงไปเลย หอมแบ่งนะหอมแบ่ง ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไอหอมแบ่งเนี่ยแต่ต้นมันใหญ่อยู่ก็คือ ก็หัวหอมนั่นแหละครับแต่มันต้นมันใหญ่ ก็ใส่น้ำให้ชุ่ม โดนน้ำไปเดี๋ยวมันก็แฟบลงแล้วนะครับดินตัว ดินเพาะกล้าที่ใส่ไป รวมถึงดินของตัวดินของถุงมันด้วยมันก็แฟบลงไป ก็จะใส่จนชุ่มเลย โอเค เศษถุงมี เป็นตัวอย่างนี้ฉีกทิ้ง ก็เรียบร้อยกันไปนะครับกับการปลูกหอมแบ่งแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันโต ใช้ระยะเวลาสักขนาดไหนนะครับคลิปที่ถ่ายถ่ายไปผมก็จะทยอยลงทยอยลงแต่ว่าที่ตัวที่ กระบะปลูกมันจะมีวันที่อยู่นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ Relax Lover ช่องปลูกพืชผักเพื่อการพักผ่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ